เพาเวอร์แอมป์ Class AB Switching M-Tech ตัวนี้ไม่แน่ใจว่ารุ่นอะไรนะครับ แต่ว่า TR Output ข้างละ 10 คู่นะครับ Switching 3,000 วัตต์นะครับ Switching Full Bridge แท่นนี้ขาย 6,900 บาทนะครับ ยังไม่มีเจ้าของนะครับ อันนี้จะมา test ให้ดูกันว่ามันใช้ได้หรือเปล่านะครับ ก็สภาพเครื่องก็ยังถือว่าโอเคอยู่นะครับ สวยๆเลยนะครับ ถือว่าใช้ได้ ก็อันนี้ขับ 18 ได้ข้างละ 2 นะครับ หรือขับกลางได้ข้างละ 3 ดอกนะครับ ข้างละ 4 ไม่แนะนำครับ ผมกลัวมันจะร้อนเกินนะครับ ก็ให้ข้างละ 3 แล้วกันนะครับ แต่ถ้าข้างละ 4 ได้ก็ถือว่าฟลุกดีไป <laughs> แต่ถ้าสำหรับผม ผมว่าสเปคประมาณนี้แนะนำถ้าเป็นขับกลางแหลมข้างละ 3 ก็พอนะครับ ถ้าเป็นเบสก็ได้ข้างละ 2 นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเปิดเครื่องดู โอเค เครื่อง on ป้องกันลำโพงจะหน่วงสักพักนะครับ ถึงจะตัดนะครับ protect จะหน่วงสักพักแล้วก็ตัดไป อันนี้ต่อ channel ไหนนะจำไม่ได้ ต่อ channel ขวามือ แต่ว่าแจ็คยังไม่ได้ย้ายมา โอเค อันนี้ channel ขวามือดังปกตินะครับ เดี๋ยวย้ายมา channel ซ้าย เดี๋ยวย้ายมา channel ซ้ายมือ โอเค ดังปกติทั้งสอง channel นะครับ ก็แท่นนี้มือสองนะครับ ขนาดแท่น 2U ลึก 16 นิ้วนะครับ มือสองขายอยู่ 6,900 บาท รวมค่าจัดส่งนะครับ 6,900 รวมค่าจัดส่ง โอเค ให้ดูสเปคคร่าวๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เป็น Class AB Switching นะครับ หน้าตาก็ประมาณนี้ครับ โอเค จัดไปครับ